สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๊กจะพาทุกคนมาดู กล้วยเล็บมือนางนะคะ ที่ติ๊กปลูกไว้ที่บ้านนะคะ ซึ่งเขาก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ให้ดูเครื่องบินไปก่อนค่ะ เพราะช่วงนี้เขาจะวิ่งผ่านบ้านทุกวันเลยนะคะ นู่นไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ แต่ว่าที่ติ๊กปลูกเนี่ยทำไมมันลูกโตจังเลยนะ นี่เลยค่ะ เขาแก่เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีแตกบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ติ๊กก็จะตัด ตัดลงบ่มแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือปลูกไว้ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ห่อเขาค่ะ ไม่ได้ห่อกล้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้แบบผิวเขาไม่สวยนิดนึงนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ต้นของกล้วยเล็บมือนางนะคะ ก็ไม่โตค่ะ ต้นแค่นี้เองนะคะ เล็กๆค่ะ แต่ว่าเขาก็มีหน่อให้เรานะคะ ได้ขยายพันธุ์ต่อไปนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ กล้วยเล็บมือนาง เป็นพันธุ์ที่อร่อยอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาจะแบบเนื้อแน่นดีมากเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะลองปลูกดูก็ลองปลูกได้นะคะ ปลูกง่ายค่ะ พันธุ์นี้ปลูกง่ายดูแลง่ายด้วย แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวติ๊กต้องหาอะไรมาห่อลูกให้ลูกเขาสวยๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ติ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ